เรื่องเล่าจากปากหลุม ดวงวิญญาณไฟไหม้โรงงานร้าง คนเราจริงๆแล้ว เมื่อตายไป ก็จะกลายเป็นดวงวิญญาณ ล่องลอยไปยังอีกภพภูมิหนึ่ง ความหวาดกลัว อาจทำให้ใครคนหนึ่งช็อกตายได้ เพราะจิตใต้สำนึกของแต่ละคน มีความกลัวภายในจิตใจ ที่แตกต่างกันออกไป ดิฉันเอง เป็นคนขี้กลัว โดยเฉพาะเรื่องเร้นลับ แต่แปลกตรงที่ว่า ยิ่งกลัวยิ่งเจอ คืนหนึ่ง ดิฉันต้องออกไปทำงานในกะดึก การทำงานดำเนินไป มีเพื่อนร่วมงานสี่ห้าคน ที่ทำงานของดิฉัน เป็นโรงงานเล็กๆ จึงมีคนงานน้อย คืนนี้ อากาศเย็นกว่าทุกวัน ดิฉันยืนบรรจุของใส่ในหีบห่อ ตรวจทานความเรียบร้อย สินค้าไทย ความภาคภูมิใจของพวกดิฉัน ทำงานเสร็จ จึงนั่งพักกันสักหน่อย นำอาหาร ที่แต่ละคนเตรียมมา นำมารับประทานด้วยกัน พูดคุยกันในวงสนทนาสนุกสนาน เสียงหมาหอนดังขึ้น ทำเอาทุกคนหวาดหวั่น ดิฉันเองก็หวั่นใจเหลือเกิน ข้างหลังโรงงานเก่า ติดกับป่า ไม่ค่อยจะมีใครกล้ามาเดินผ่านแถวนี้สักเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็น โรงงานแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้น คนงานถูกไฟคลอกตายหลายคน ต่อมา ที่ดินโรงงานแห่งนี้ ถูกปล่อยให้เช่า พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างที่คงเหลืออยู่ พูดง่ายๆคือ ปล่อยเช่าตามสภาพ และทางโรงงานที่ดิฉันทำงานอยู่ ก็มาเช่าโรงงานแห่งนี้ เป็นที่ผลิตสินค้า เสียงเดินของใครสักคนหนึ่ง เดินมาทางที่พวกเรา กำลังนั่งกันอยู่ และจู่ๆลมก็พัดมาอย่างแรง กลิ่นสาบคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เพื่อนๆต่างพากันวางช้อน ที่กำลังตักข้าวทานกันอย่างอร็ดอร่อยลง ใครกัน ส่งกลิ่นเหม็นมาทางนี้ เหม็นชะมัดเลย เจี๊ยบโวยวาย เพราะเหม็นเหลือทน ใครกัน ออกมาสิ เจี๊ยบตะโกนถาม ไม่นานนัก พวกเขาชายหญิง คนแปลกหน้าหลายคน ก็โผล่ออกมาจากเงามืดท้ายโรงงาน พร้อมกับมานั่งร่วมวงของพวกเรา กลิ่นเน่ายิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนดิฉันแทบอ้วก พวกพี่มาจากไหนกัน มืดมืดค่ำค่ำ ไปทำอะไรกันตรงนั้น ระวังจะเจอของดีนะพี่ บอยกล่าว พวกเรา อยู่แถวนี้มาตั้งนานแล้ว เดินมาเรื่อยๆ พวกเราหิวเหลือเกิน งั้นมากินกับพวกเราได้นะพี่ เจี๊ยบเชื้อเชิญ ตามสบายเลย เพื่อมิตรภาพที่ดีในค่ำคืนนี้ ผมมีของดีมาแบ่ง ว่าละ สินก็เอามือ หยิบขวดที่มีน้ำเก๊กฮวยมีฟอง ขึ้นมาวางกลางวง ดื่มได้ตามสบายเลย ทุกคนต่างดื่มกันจนลืมเวลา คนกลุ่มนั้น เขาดูหิวโหย เหมือนกับคนตายอกตายอยากมานาน กินช้าๆก็ได้ เดี๋ยวติดคอกันนะพี่ บอยบอก แต่พวกเขากลับไม่ฟัง หยิบขวดน้ำเก๊กฮวยมีฟอง ขึ้นมาดื่มกินขวดแล้วขวดเหล้า ทำให้บอยเริ่มมีท่าทีไม่พอใจสักเท่าไหร่ เขาเล่นดื่มแบบไม่เกรงใจกันเลย บอยเริ่มห้ามปราม ว่าพอได้แล้ว ดื่มจนจะหมดลัง เก็บไว้กินวันหลังบ้าง แต่พวกเขากลับไม่ฟัง ยังคงดื่มขวดแล้วขวดเหล้า บอยบันดาลโทสะ ผลักพี่ผู้ชาย ที่กำลังยกขวดดื่มอยู่ พันล่างของเขาทรุดหวบลงไป บอยเหมือนได้สติ รีบดึงพี่เขาให้ลุกขึ้นมา คุณพระช่วย หัวของเขาหลุดติดมือบอยออกมา ดิฉันกับเพื่อนทั้งกลุ่มแทบสิ้นสติ คนกลุ่มนั้นจ้องมองมาที่พวกดิฉัน พวกเขาหัวเราะอย่างพอใจ <laughs> พวกดิฉัน แหกปากตะโกนร้องรั่นโรงงาน และวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ผีหลอก ช่วยด้วย พวกผีเหล่านั้นสำแดงเดช ร่างของพวกเขาขยายใหญ่ขึ้น ร่างของเขาเริ่มไหม้เกรียมดำสนิท มีควันลอยออกมาจากหู ตาจมูก และร่างของเขาเริ่มเหลวเละลงกองกับพื้น น้ำหนองน้ำเหลือง ส่งกลิ่นโชยรุนแรง ผีชัดๆ ดิฉันร้องลั่น พร้อมกับวิ่งออกไปไม่รู้ทิศทาง และทุกอย่างก็ดับวูบลง รู้ตัวอีกที ลืมตาตื่นขึ้นมา พบกับคนงานรอบกะเช้า ที่เข้ามาช่วยหามร่างไปยังห้องพยาบาล นั่นคือสิ่งที่ทำให้ดิฉัน เชื่ออย่างสนิทใจว่า ภูตผีวิญญาณมีอยู่จริง ผีดีมีถมเถไป แต่ผีพวกที่ดิฉันเจอนั้น คงเป็นดวงวิญญาณ ของคนที่ถูกไฟคอกตาย จากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนั้น แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ยังคง ต้องวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เปิดปากหลุมที่สิบเก้า แล้วพบกัน สวัสดีใครดูแล้วไม่กดไลค์ ไม่กดติดตาม ข้าจะตามไปหลอกหลอน